ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณปกรณ์ครับ
สวัสดีครับคุณสันติสุขครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มีประเด็นความคืบหน้าติดตามเรื่องอะไรอยู่ครับที่ภาคใต้ครับ
ครับผมตอนนี้ก็สถานการณ์ด้านความความรุนแรงก็เงียบลงไปนิดนึงนะครับผมก็แต่แต่ว่าก็ยังมีปัญหาใหม่ที่ที่แทรกซ้อนขึ้นมาครับเป็นเป็นปัญหา อ่าการการค้าค้าค้าแรงงานผิดกฎหมายครับ
ครับ
อ่าทีนี้อ่ากลุ่มกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากจากคนหนุ่มคนสาวอะไรอย่างนี้นะฮะก็เปลี่ยนเป็นอ่าคนชราครับผมมีครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยได้มาร้องเรียนกับทางศูนย์ข่าว อิสราเนี่ยนะครับผม
ครับ
อ่าว่าแม่ของเขาเนี่ยถูกนายหน้าอ่าที่ค้าแรงงานเนี่ยนะครับบอกว่าจะพาไปทำงานในมาเลเซียนะฮะทีนี้
ฮะ
สาเหตุที่คนแก่ๆเนี่ยเขาอยากไปทำงานเนี่ยก็ก็เพราะว่า อ่ามันมีปัญหาตอนนี้ที่บ้านเขาเนี่ย อ่ายางพาราราคาถูกมากนะฮะแล้วก็ลองกองก็ราคาต่ำตอนนี้เหลือกิโลละบาทสองบาทเองนะครับที่ขายที่หน้าสวนเนี่ยก็เลยคนก็เลยขาดรายได้กันมากนะครับก็เลยก็เลยอยากอยากจะอยากจะไปทำงานในมาเลเซียกัน
ครับ ฮะ เดี๋ยวนี้นิดนึงนะฮะ
นะฮะทีนี้
อันนี้เป็นชาวบ้าน มาร้องเรียนกับสำนักข่าวอิศราโดยตรง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่าเป็นชาวที่จังหวัดไหนนะฮะ
อ่าคนกลุ่มกลุ่มที่มาที่มาร้องเรียนเนี่ยอยู่ที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับผม
ครับอ่าเชิญเลยฮะ
ครับครับก็คือฮะทีนี้ก็เราก็ได้ไปตรวจสอบก็พบว่าอ่า คนที่ถูกหลอกเนี่ยคือคุณฮาบิดะสาและนะครับผมอายุเกือบหกสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็พบว่ามีการไปลวงชาวบ้านเนี่ยหลายๆอำเภอนะครับรวมๆแล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ดคน นะฮะก่อนที่จะเดินทางไปเนี่ย เขาก็บอกว่าจะพาไปขายข้าวเกรียบ นะฮะคือทาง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 ใต้กับในมาเลเนี่ยเขา นิยมทานข้าวเกรียบปลากันนะครับก็บอกว่าเนี่ยจะพาไปขายให้หาเสื้อผ้าเก่าๆไปด้วยนะ เผื่อจะได้ไปแต่งตัวให้มันดูสมซ้อหน่อยคนจะได้จะได้สงสารจะจะได้มาซื้อนะฮะทีนี้ก็ข้ามแดนกันไปครับก็มีการจ่ายเงินให้ให้นายหน้าเนี่ยนะฮะก็หลากหลายหลายหมื่นบาทนะฮะก็ข้ามแดนกันไปตั้งแต่เดือนกันยา พอข้ามไปได้วันสองวันก็หายไปเลยก็คือทางครอบครัวเนี่ยติดต่อไม่ได้ ก็เลยกลัวกันว่าเอ๊ะจะถูกจับหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะอาจจะไม่ไม่ไม่ได้มีใบ อนุญาตทำงานของมาเลเซียหรือว่าถูกลวงไปขอทานแล้วก็โดนทางการมาเลเซียจับกุมครับ
ครับ
ครับครับผมทีนี้ก็เราก็ได้ช่วยช่วยตรวจสอบนะฮะก็ได้ประสานไปที่เจ้าหน้าที่หลายๆหน่วยงานนะฮะรวมทั้งทางครม.ส่วนหน้าด้วยนะครับผมก็มีการ ช่วยเหลือนะฮะโดยโดยประสานไปทางมาเลเซียเนี่ยก็วันนี้เองครับเมื่อเมื่อเมื่อช่วงเช้านี้เองนะฮะก็เพิ่งมีรายงานข่าวเข้ามา ว่าได้พบทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนแล้วนะครับ ถูกกักตัวอยู่ที่บ้านพักสตรีนะฮะที่ เมืองยะโฮบารูนะฮะรัฐยะโฮซึ่งอยู่ทางตอนทางตอนใต้ของของมาเลเซียนะฮะอยู่ติดกับสิงคโปร์นะครับทั้งทั้งยี่สิบเอ็ดคนเนี้ยถูกกักมาสิบกว่าวันแล้วนะครับก็คือทางทางการมาเลเซียเนี่ยเขาได้ไปจับกุมอ่า คนซึ่งซึ่งยังไม่ชัดว่าเป็นคนไทยหรือเป็นคนมาเลเซียนะครับสองคนนะในในข้อหานำพาแรงงานผิดผิดกฎหมายซึ่งเป็นชาวต่างด้าวเนี่ยเข้ามาในประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการดำเนินคดีอยู่นะฮะส่วน หญิงชราทั้งยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยซึ่งมีบางคนเนี่ยอายุถึงเจ็ดสิบเก้าปีนะครับก็ ก็มีการช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ส่งเข้าเข้า บ้านพักฉุกเฉินสตรีที่รัฐยะโฮบารูนะครับทีนี้ทางทางสถานทูตไทยในในในมาเลเซียเนี่ยก็ได้ ประสานขอความช่วยเหลือและขอเข้าเยี่ยมนะฮะก็สรุปว่าจะได้เข้าเยี่ยมเนี่ยวันอังคารหน้าครับผมวันอังคารหน้านะครับ ครับ
ครับ
ทีนี้ก็ก็มีประเด็นต่อต่อเนื่องมาอีกนะฮะก็คือ ทางหน่วยงานรัฐเราเนี่ยก็อยากจะให้กลุ่มชาวบ้านเข้าเข้าไปแจ้งความแต่เขาก็มาร้องเรียนอีกว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปแจ้งความได้เพราะกลุ่มนายหน้ากลุ่มเนี้ยก็ได้มาข่มขู่แล้วก็เรียกเงินเพิ่มด้วยนะฮะ นะฮะทีนี้ ก็มีมีการมีการประสานข้อมูลกับทาง กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคุณอังคณานีละไพจิตรนะฮะก็บอกว่าการกระทำของนายหน้ากลุ่มเนี้ยน่าจะเข้าข่ายนะฮะการค้ามนุษย์นะฮะเพราะว่าเอาคนแก่เนี่ยไปขายแรงงานนะฮะเราก็เลยได้ได้ได้ตรวจสอบเพิ่มเติมไปที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยเขามีทีมงานที่ทำเรื่องภัยแทรกซ้อนนะครับก็จะดูเรื่องปัญหาเรื่องการค้ายาเสพติดค้าแรงงานเถื่อนอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ ก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมฮะพันเอกจตุพรกำลังพสุดนะฮะซึ่งอยู่กรมนภาคสี่ส่วนหน้าแล้วก็รับผิดชอบเรื่องภัยแทรกซ้อนเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังครับว่าตอนนี้มีการจับตานะฮะกระบวนการค้าแรงงานเถื่อนเนี่ย มีอยู่สองกลุ่มใหญ่นะฮะกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือจะค้าพวก ชาวต่างด้าวก็คือเน้นเป็นพวกโรฮิงญาแล้วก็อุยกูร์นะครับ อันเนี้ยก็จะใช้ไทยเนี่ยเป็นทางผ่านก็คือโรฮิงญาเนี่ยก็จะมาจากรัฐยะไข่บ้างมาจากบังคลาเทศบ้างเนี่ยก็ล่องเรือมาจากที่เคยเป็นข่าวนะครับผม
ครับ
ก็เข้ามาในเข้ามาในประเทศไทยทางภาคใต้แล้วก็จะมาพักอยู่ที่ อ่า ชายแดนชายแดนภาคใต้ถ้าเราจำกันได้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็เคยมีเคสที่ไปพบ สุสานชาวชาวโรฮิงญาที่มารอพักส่งไปเนี่ยส่งไปส่งไปมาเลเซียเนี่ยนะฮะตายอยู่ประมาณสามสิบกว่าคนนะครับก็จนเป็นคดีใหญ่โตมีการย้ายตำรวจย้ายข้าราชการเต็มไปหมดเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ ดำเนินการอยู่คือเขาก็เอาพวกโรฮิงญาและพวกอุยกูร์เนี่ยข้ามแดนไปไปขายแรงงานที่มาเลเซียหรือส่งต่อไปไปประเทศที่สามนะฮะส่วนอีกพวกหนึ่งเนี่ยเป็นขบวนการค้าแรงงานซึ่งเป็นแรงงานไทยเองนะฮะ
ครับ
เอามาจากหลายๆจังหวัดในภาคกลางมั่งเอามาจากคนยากจนหรือคนแก่อะไรเนี่ยในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีนะฮะแล้วก็ส่งข้ามแดนไปนะฮะโดยจุดพักใหญ่เนี่ยก็คืออยู่ที่รัฐยะโฮเนี่ยครับเพราะว่ายะโฮซิตี้เนี่ยหรือ
ครับ
ยะโฮบารูเนี่ยนะครับเป็นซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเมืองเอกของของรัฐของรัฐยะโฮเนี่ยกำลังพัฒนาใหญ่มากเลยนะครับก็คือมีการก่อสร้างมีคนเข้าไปลงทุนเยอะมาก ก็มีการเอาแรงงานไปขายนะครับถ้าเผื่อเป็นคนไทยเนี่ยก็จะเข้าไปทำงานพวกค้าขายบ้างนะฮะไปขอทานก็มีไปรับจ้างกรีดยางราคาถูกก็มีนะครับส่วนพวกโรฮิงญาหรือหรือวีกูเนี่ยจะถูกส่งไป
ครับ
ประเทศที่สามนะฮะไปออสเตรเลียบ้างไปตะวันออกกลางบ้างครับผมเนี่ยฮะ
ครับ
ทีนี้ตอนตอนนี้เขาก็เข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็จะ เตรียมการดำเนินคดีแล้วก็มีการเขาก็เล่าว่ามีการจับกุมกันมาเป็นระยะนะครับกลุ่มกลุ่มพวกขายแรงงานเนี่ยนะครับครับ ครับผมทีนี้ เราก็ไปคุยต่อมาอีกเกี่ยวกับ การ เดินทางเข้าไป ในมาเลเซีย ว่ากลุ่มพวกนายหน้าเนี่ยเขาทำยังไงบ้างนะก็คือกลุ่มเนี้ย เขาก็จะพาแรงงานเนี่ยเข้าไปเพราะว่าไทยไทยกับมาเลเซียเนี่ยมีพรมแดนติดกันหลายช่องทางนะเข้าได้ตั้งแต่จังหวัดสงขลานะฮะจังหวัดนราธิวาสก็เข้าได้นะฮะจังหวัดยะลาก็เข้าได้มีหลายด่านมากนะฮะแล้วก็ <coughs> คนจากเมืองเมืองไทยเนี่ยเนื่องจากเป็นเป็นประเทศติดกันนะ
ครับ
สามารถใช้พาสปอร์ตหรือแม้แต่แค่บัตรประชาชนเนี่ยก็ผ่านเข้าไปได้นะแล้วก็ไปอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ถ้าใช้พาสปอร์ตเนี่ยไปอยู่ได้ประมาณสามเดือนนะโดยอ้างว่า ไปท่องเที่ยวหรือไปเยี่ยมญาติอะไรแบบนี้นะครับทีนี้คนกลุ่มนี้พวกนายหน้าเนี่ยก็จะพาคนจากสามจังหวัดเนี่ยเข้าไปโดย ก็ใช้พาสปอร์ตแล้วก็ไปจ๊อบพาสปอร์ตนะก็จะอยู่ได้สามเดือนพวกนี้ก็ถูกส่งไปค้าแรงงานนะฮะพอครบครบสามเดือนเนี่ยก็จะพากลับมามามาที่ด่านก็มาจ๊อบพาสปอร์ตใหม่ นะครับก็จะมีค่าค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม <coughs> แล้วก็แล้วก็ทำไปทีนี้แต่ว่าคนคนพวกนี้ไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนทำงานอย่างอย่างถูกกฎหมายในมาเลเซียเพราะว่ามันค่อนข้างยากเพราะว่าพอจะไปขึ้นทะเบียนเนี่ยต้องมีการตรวจสอบใช่ไหมมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็กว่าจะได้เนี่ยมันนานเพราะว่าตอนหลังเนี่ยมาเลเซียเนี่ยเขาก็มีมาตรการที่จะป้องป้องกันไม่ให้คนคนต่างชาติเนี่ยเข้าไปทำงานในในประเทศเขามากเพราะไปแย่งงานของคนมาเลเซียเองครับผมเนี่ยนะฮะทีนี้วิธีการนั้นก็เป็นแบบนี้
ครับ
<coughs> ปรากฏว่าเราไปตรวจสอบเฉพาะจังหวัดปัตตานีจังหวัดเดียวเนี่ยนะครับมีคนที่เดินทางไปทำงานเนี่ยถูกกฎหมายเนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยาเนี่ยแค่สิบแปดคนเองนะครับคือคนที่มีใบอนุญาตทำงานเนี่ยแต่คนที่เข้าไปโดยอ้างว่าไปท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าเข้าไปเยี่ยมญาติเนี่ยนะโดยผ่านเครือข่ายนายหน้าเนี่ยมีถึง แปดพันเก้าร้อยแปดสิบหก คน
ครับ
อันนี้จังหวัดเดียวนะครับทีนี้เขาก็ประเมินว่า <coughs> ทั้งสามจังหวัดเนี่ยน่าจะมีคนกลุ่มนี้ที่เข้าไปทำงานแบบผิดกฎหมายเนี่ยหลายหมื่นคนนะครับโดยสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยที่ตอนนี้คนไปทำงานกันเยอะเนี่ยครับเพราะว่าผลิตผลทางการเกษตรของไทยเนี่ยโดยเฉพาะในในพื้นที่เนี่ยตกต่ำมากนะฮะทั้งเรื่องยางพารานะฮะยางยางพารานี่กิโลละสิบกว่าบาทนะครับแล้วก็ลองกองเนี่ยตอนหลังๆนี่กิโลละบาทสองบาทจนชาวบ้านเขาแจกฟรีกันแล้วนะครับเนี่ยนะครับเป็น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 ปัญหาหลักตอนนี้
ยาง ยางพารากิโลละเท่าไหร่เนี่ย
คือในสามจังหวัดใต้เนี่ยจะจะราคาต่ำกว่าที่อื่นครับเพราะว่า
เออ
เพราะเพราะว่ามันมีมันมีสถานการณ์ความไม่สงบใช่ไหมฮะตอนนี้รัฐบาลเขาเข้าไปอุดหนุนเนี่ยได้ยี่สิบกว่าบาทหรือหรือสามสิบบาทเนี่ยพื้นที่อื่นนะฮะแต่ในสามสามจังหวัดเนี่ยเขาไม่สามารถไปกรีดยางตอนตีสามตีสี่ได้เพราะว่ามีการไปยิงมั่งไปวางระเบิดบ้างใช่ไหมครับเขาก็ต้องไปตอนสายแล้วโดยไปกรีดยางทิ้งไว้นะฮะแล้วก็แล้วก็ให้ให้ยางมันไหลมา
ฮะ
ใส่ถ้วยเองแล้วก็พอมันแห้งแล้วก็ค่อยไปเก็บตอนกลางวันซึ่งเขาเรียกว่ายางก้นถ้วยนะครับหรือขี้ยาง
อ๋อ ครับ
ฉะนั้นไอ้ไอ้พวกนี้มันจะมันจะราคาถูกมากใช่ครับราคาจะถูกมากเพราะว่าคุณภาพมันก็จะต่ำลงครับผม
ก็ได้เป็นราคายางก้อนถ้วย อ่า ครับครับ อืม
ก็แต่ว่าช่วงช่วงที่ราคาแพงเนี่ยพวกยางยางก้นถ้วยเนี่ยก็หกสิบเจ็ดสิบบาทนะฮะกิโลกรัมละนะฮะแต่ว่าตอนเนี้ยเหลือสิบกว่าบาทบางที่ก็เหลือเหลือไม่ถึงสิบบาทถ้าเป็นพวกสวนยางบนบนภูเขาที่เข้าไปเก็บยากหรือว่าค่อนข้างจะอันตรายครับผม
ฮะฮะ ครับ อ่า ครับ ก็คือมันเป็นราคาของยางก้อนถ้วยใช่ไหมล่ะฮะอ่าไม่ใช่น้ำยางไม่ใช่ยางแผ่นอ่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับตรงนี้ก็ก็เป็นเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหาเฉพาะของพื้นที่นี้นะฮะคือคือมีมีทั้งความรุนแรงด้วยแล้วก็วิธีการไปกรีดยางเนี่ยมันมันเข้าไปกรีดไม่ได้ก็ทำให้ราคายิ่งตกต่ำครับ
ครับ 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 อ๋อเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครับ
สรุปก็คือที่ปรากฏว่าถูกหลอกไปล็อตนั้นเนี่ยนะฮะจะเรียกว่าถูกหลอกก็ได้นะยี่สิบเอ็ดคนใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็พบพบตัวแล้วครับ
เป็นเป็นสูงวัยหมดไหมฮะเป็นสูงวัยหมด
สูงวัยหมดครับก็คืออายุต่ำสุดนี่น่าน่าจะราวๆห้าสิบเจ็ดสูงสุดนี่ประมาณเจ็ดสิบเก้าครับ
ครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการพยายามจะช่วยกลับมาใช่ไหม
ครับและ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นผู้หญิงทั้งหมดทีนี้ช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเรื่องเศร้าเกิดเกิดเกิดขึ้นอีกคือ
ฮะ
หลายๆมีบางครอบครัวเนี่ยที่ที่เขาสูญหายไปเนี่ย สามีของเขาก็คือที่อยู่ในเมืองในในเมืองไทยเนี่ยนะครับผมก็เครียดเครียดมากบางคนก็ป่วยแล้วก็มีเสียชีวิตไปไปก็มีครับเพราะว่าเป็นเพราะว่าคล้ายๆกับว่าตรอมใจแล้วก็เป็นห่วงภรรยาที่ที่ที่ไปทำงานแล้วหายไปครับผมครับ
ครับแล้วไอ้กลุ่มกลุ่มนายหน้าเฉพาะกลุ่มนี้นะฮะที่เอายี่สิบเอ็ดคนไปเนี่ย
ครับ
นายหน้านี่ก็คือคนไทยนี่แหละใช่ไหม
ครับ คนไทยครับคนไทยก็อยู่อยู่อยู่ในอยู่อยู่ในพื้นที่เนี่ยครับตอนนี้ทางทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ขอให้ชาวบ้านเนี่ยมาแจ้งความนะฮะแต่ว่าชาวบ้านก็กลัวอีกอะกลัวเพราะว่าเป็นคล้ายๆกับเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
ทีนี้มีนิดนึงครับผมก็คือทางทางสถานทูตไทยเนี่ยพอเข้าไปตรวจสอบที่บ้านพักฉุกเฉินที่ที่รัฐยะโฮเนี่ยก็ปรากฏว่าคนไทยเนี่ยที่ที่เป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็ถูกกักตัวอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้มีแค่ยี่สิบเอ็ดคนนะฮะกลายเป็นมีสี่สิบกว่าคนแสดงว่าจะมีถูกหลอกล็อตอื่นอีกนะฮะอันนี้ก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยและอาจจะขอให้กลับมาพร้อมๆกันทีเดียวเลยครับครับ
อ่า ครับอันนั้นอันนั้นได้ประสานผ่านเจ้าหน้าที่รัฐของไทยไปด้วยไหมฮะได้ช่วย
ด้วยครับด้วยครับ
ช่วยช่วยด้วยนะฮะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ครับผม
โอ้อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนตกนรกทั้งเป็นอ่ะนะถ้าถูกหลอกไปอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าก็ต้องเร่งพยายามช่วยเหลือกันวันนี้
ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณประกรณ์ครับ
ครับ